What?
โอ้สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะวันนี้แล้วก็มาพบกับ FOMOST CHANNEL นะคะเย่ก็วันนี้มาพบกับเราอีกแล้วใช่เช่นเดิมเช่นเคยแล้วก็คือพัสดุมันมาส่งวันนี้นะเพื่อนทุกคนเราก็ได้เป็นอันนี้แล้วคือแบบมันล้ำค่ามากๆเลย แต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวนั้น อันนี้ก่อนเราขอรีวิวสกุชชี่ที่เราได้มาใหม่ ซึ่งมันก็หลายร้อยปีที่แล้วที่เราไม่ได้รีวิวนะคะ ก็ไปดูกันเลยนะคะ ของที่เราได้มาใหม่ก็คือเป็นของไม่แท้แต่ว่ามันก็มีก็อาจจะไม่เยอะนะ ก็ชิ้นเลือกเราก็ได้มาเป็น โดนัทนะคะ โดนัทฮัลโลคิตตี้ที่แบบจัมโบ้มากๆเลย แล้วก็เป็นปังปอนลีลาคุมะ ใช่ที่เราได้มาใหม่มันก็น่ารักดีนะเพื่อนๆทุกคน แล้วก็มีเป็นสตรอเบอรี่สองอันสีแดงกับสีชมพูนะ แบบมันนุ่มมันหอมมากๆเลยนะ ต่อไปก็เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์แลนด์นะคะ ก็ มันโอเคมากๆเลย แล้วก็เป็น บ็อกซีดานะคะ หรือเปล่า ต่อไปก็จะเป็นแบบแพนเค้กนะคะ รีวิวแบบเร่งด่วน เย้ของที่เราได้มาใหม่เมื่อกี้ก็หมดไปแล้วเรามารีวิวอันนี้ดีกว่าฮ่าฮ่าก็คือถามว่าทำไมเราซื้อมากล่องเดียวเพราะมันแพงเกินไปนะคะ ก็เราซื้อมาประมาณ150 บาท เราก็เลยซื้อมาอันเดียวเท่านั้น ก็เป็นกล่องสุ่มนะคะ ก็ เรามาเข้าเรื่องเกี่ยวกับเจ้าแก้วนี้ก่อนเลยนะคะ ก็ ข้างหน้านะคะ เราคิดว่าอันนี้เป็นแบรนด์สกุชชี่มูชี่นะ แต่ว่ามันเป็นของแบรนด์สควิช ใช่ไหมไม่รู้อ่านไม่ออก แล้วก็จะมีแบบสะสมไม่ถึง8แบบด้วยนะคะ ก็จะมีเป็น
เจค นีน่า คริส บ๊อบ เบตตี้ มิก คิม แล้วก็บิลลี่นะคะ ไม่รู้อ่านออกหรือเปล่า แล้วก็จะมีตัวแบบตัวจิ๋วๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เพราะแบบเขาให้สุ่มเอาเอง
เรามาทำการชับๆกันไกลดีกว่า โอเค เรามาเริ่มแกะกันเลยนะเพื่อนๆทุกคน แต่ว่าไม่รู้ว่ามัน
แต่ว่ามันคือมันแพงเกินไปเราจึงสั่งแก้วเดียว ตอนแรกเราจะสั่งเป็น2แก้วแล้วนะ เฮ้ย คนดูไม่เห็นเลยแล้วก็ลง เฮ้ย ปิดฝาไม่ได้ เปิดมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนอ๋อเราถึงทนการยังไม่เปิดอะไรแล้วก็แบบ เซอร์ไพรส์มาเปิด
เปิดกันเลยดีกว่านะเงยหน้าขึ้นดีกว่าโอเค ประมาณนี้ มา เปิดกัน เปิดกันเลย โอ้โห เปิดมาหน้าแรกก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีเป็นตัวเจ้าสล็อตกับวัว ใช่ไหม อุ้ยมันเปิดยังไงวะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแบบใบสะสมนะคะ เรามาเปิดกันเลย โอ้ my god อุ้ย เพื่อนๆทุกคน อันนี้ก็ เป็นกล่องสุ่มอีกอันนึงนะคะ แล้วก็อันข้างล่างนี่ก็จะเป็นตัวใหญ่ให้เราลุ้นนะคะ เข้ามาชั้นสุดท้ายเราก็จะได้ตัวนี้นะคะ เจ้าตัวนี้มันชื่อว่าแจ็คนะคะ ไม่รู้ว่ามันชื่อแจ็คหรือว่าเจ๊ก โอ้ my god สกุชี่เกือบหล่น นี่นะคะ มันก็เขียนว่า squish ใช่ไหมน่าจะใช่นะ ก็มาแกะกัน กลิ่นมันแบบออกถั่วๆทุกคน นี่นะคะ ก็จะมีเป็นลายเส้นอันนี้ด้วยนะ squish ใหญ่มาก นี่แต่ตัวเขานุ่มนะ สโลว์อยู่นะเพื่อนๆทุกคน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะเจ้าตัวจิ๋วของคู่หูของเจ้าตัวแจ็คกันเลยนะคะ ก็มาดูกัน คือมันก็น่ารักอยู่นะเพื่อนๆ มีเทปปิดตรงนี้ด้วยว่าให้เราลุ้นมากๆ มา เราได้อะไรเพื่อนๆ แต่คือแบบกลิ่นมันเหมือนถั่วนะ ใช่ ก็มาดูกัน เฮ้ย คือทุกคนเราได้ตัวนี้คือแบบมันน่ารักมากเลยนะ มันเป็นตัวอะไรอะ่ะ อันนี้น่าจะเป็นคู่หูนะคะ แล้วก็มีใบสติกเกอร์นะคะ ก็น่ารักมากเลย ก็ถ้าใครชอบไปดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe เราด้วยนะคะ ก็เจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆอยากให้เรารีวิวอะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ